เราก็เลยมีเมนูค่ะทั้งหมด 26 เมนูที่เป็นหมูกรอบ
เราให้ชิมไหมครับ
ได้ค่ะ
ผมไม่เห็นความต่างกับ รสหมูกรอบเจ้าอื่น
ขาดการโฟกัสไปนิดนึง
ผมบอกเลยร้านหนึ่งนั้นไม่น่าจะอยู่
พลอยสุภการวิมลกิติพงศ์นะคะพลอยเป็นเจ้าของแบรนด์หมูกรอบแม่พลอยค่ะ ทุกคนเคยทานหมูกรอบมาแล้วนะคะและหมูกรอบเป็นเมนูประจำบ้านประจำถิ่นของคนไทยเลยค่ะพลอยนะคะเริ่มต้นการทำแบรนด์กับคุณแม่ค่ะเลยได้ชื่อว่าแม่พลอยค่ะก็คือเป็นแบรนด์ที่ทำให้แม่กับพลอยทำอาหารร่วมกันค่ะและเราก็พัฒนาจากสูตรคุณแม่เป็นเวลา 22 ปีแล้วนะคะก็คือเราอะค่ะทำเป็นรายได้ที่เลี้ยงพลอยจนโตเลยค่ะแล้วตัวพลอยอะค่ะเริ่มธุรกิจโดยการที่เราตกงานค่ะและเราก็เลยมาทำแบรนด์หมูกรอบกับคุณแม่ค่ะเพราะว่าคุณแม่เคยขายของที่ริมถนนและเราก็ยกระดับโดยการเข้าสู่อีคอมเมิร์ซโดย food delivery ค่ะกะเพราหมูกรอบพริกแกงพริกเผาอ่ะคั่วพริกเกลือเราก็เลยมีเมนูค่ะทั้งหมด 26 เมนูที่เป็นหมูกรอบ ยอดขายตอนปีแรกเนี่ยได้ 3 ล้านเลยเราก็นำมาพัฒนาต่อจดรูปแบบบริษัทแล้วก็ทำแบรนด์ขึ้นมาปัจจุบันนะคะพลอยก็ทำเป็นแฟรนไชส์ค่ะเริ่มขายแล้วค่ะแล้วก็อยากจะทำในเรื่องของ standalone
เราให้ชิมไหมครับ
ได้ค่ะ ตัวพลอยอะค่ะพัฒนาน้ำจิ้มตอนนี้ค่ะมีด้วยกัน6รูปแบบค่ะของพลอยอะค่ะจะเป็นรูปแบบของพร้อมทานแล้วก็พร้อมปรุงค่ะพร้อมทานคือทานได้เลยนะคะแต่พร้อมปรุงค่ะเราจะให้ลูกค้าไปทอดใหม่เองสามารถเก็บได้นะคะถ้าในช่องเย็นนะคะได้ประมาณ1ปีเลยค่ะ น้ำจิ้มก็เช่นเดียวกันค่ะไม่ผสมน้ำใดๆค่ะก็จะยืดอายุของตัววัตถุดิบได้ค่ะและอีกอย่างหนึ่งค่ะเคล็ดลับของหมูกรอบของพลอยนะคะไม่ต้มค่ะ อันนี้ก็เลยจะทำให้ค่อนข้างที่จะอยู่ได้นานขึ้นกว่าแบรนด์อื่นๆค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะเรามองว่าในธุรกิจครอบครัวเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของ product ที่อาจจะทำได้น้อยทำได้ช้าเราก็เลยอยากจะมาให้ Shark อะค่ะช่วยดูแล้วก็อยากให้ Shark เป็น partner ในการทำธุรกิจต่อค่ะที่พลอยทำในครั้งนี้นะคะก็จะมี standalone แล้วก็รูปแบบแฟรนไชส์ที่พลอยเรียนกับกรมพัฒนาเรียบร้อยแล้วค่ะมีรูปแบบทั้งเป็นตัว kiosk restaurant และก็ take away ค่ะ ข้อเสนอของพลอยนะคะก็คือ1ล้าน 25%
อร่อยป่ะพี่หมู
อร่อย
แต่ว่าอันนี้ก็คือใช้น้ำมันทอดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะมันต้องใช้น้ำมันทอดค่ะ
ถ้าสำหรับพวกที่รักสุขภาพนี่ก็
หนูพยายามพัฒนาแล้วนะคะเรื่องของการที่เราเอาไปอบลมร้อนนะคะเพราะสุดท้ายแล้วเขาจะมีความเหนียวแต่ว่าตอนนี้ค่ะกำลังดูเรื่อง product ของเตาถ่านอยู่ค่ะ
ที่บอกว่าทำในครอบครัวก็คือทำที่บ้านเลยเหรอ
ทำที่บ้านเลยค่ะ
เราทำได้แบบวันหนึ่งเท่าไหร่
ปกติทำได้วันละ40โลถึง60โลค่ะถ้าทำได้ maximum สุดอะค่ะในระยะ1ปีอะสามารถได้ตัวเงินกลับมาถึง12ล้านค่ะ
ราคาขายเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นตัวพร้อมปรุงอยู่ที่300ค่ะพร้อมทานก็300เหมือนกันลดหลั่นกันที่น้ำหนักของหมูค่ะ
300มีมาจิ้นอยู่เท่าไหร่ครับ
ต้นทุนจะอยู่ประมาณ 40% ค่ะค่ะ
อยากสั่งหมูกรอบนี่เข้าไปสั่งออนไลน์เหรอครับ
ออนไลน์ค่ะเรามี food delivery ทุกเจ้าเลยค่ะประมาณ
เมื่อกี้ลองชิมมานะครับ ผมไม่เห็นความต่างกับ รสหมูกรอบเจ้าอื่น
ถ้าถามเรื่องความต่างอันนี้ถ้าให้พลอยตอบตาม fact อะค่ะพลอยอาจจะไม่ได้มีความต่างกับคนอื่นแต่พลอยเสนอถึงทางเลือกคือน้ำจิ้มค่ะให้มันต่างกันเพราะพลอยมีทางเลือกของน้ำจิ้มให้ถึง6รสชาติค่ะก็คือเราสร้างความต่างได้ที่น้ำจิ้มค่ะ
ทำมานานยังครับเนี่ย
พลอยเปิดมา4ปีแล้วค่ะ
ยอดขายปีที่แล้วเป็นไงบ้างครับ
จะอยู่ที่1.8 ล้านค่ะ
1.8 ล้านด้วยสเกลเรานี่เรามีกำไรเหลือไหมครับ
กำไรของพลอยจะอยู่ประมาณ 350,000 ค่ะ
ตัวร้านอาหารที่จะเปิดอันนี้จะเปิดที่ไหนอะครับ
มองไว้จะเป็นศูนย์แถวแถวบางนาค่ะหรือไม่ก็อยู่ใน food court
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าได้เงินลงทุนจาก Shark ไปเพื่อที่ขยายตรงนี้แล้วเนี่ยคิดว่ายอดขายจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็น restaurant นะคะการลงทุนเนี่ยมันจะอยู่ที่1.6 ล้านพลอยมองว่าจะได้ประมาณปีละ3ล้านขึ้นไปเลยค่ะ
3 ล้านนี่คือรายได้
สำหรับคือรายได้ค่ะ
คิดว่าน่าจะเหลือกำไรเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นตัว restaurant นะคะกำไร profit ต่อเดือนพลอยคิดแล้วจะอยู่ที่เดือนละ 80,000 ค่ะ
ผมเชื่อว่านะออนไลน์อ่ะเพิ่งทำใหม่แล้วมันกำลังจะไปอ่ะ ในความรู้สึกยังคิดว่าทำไมถึงไม่มาโพสต์เรื่องที่จะขยายธุรกิจออนไลน์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีอ่ะจะมาออฟไลน์อ่ะแล้วมีต้นทุนอีกมหาศาลมากผมบอกเลยร้านหนึ่งนั้นไม่น่าจะอยู่
เป็นธุรกิจที่เพิ่งเริ่มนะคะในการทำยังรู้สึกว่าขาด การโฟกัสไปนิดนึง รสชาติก็เหมือนเจ้าอื่นแต่ว่าน้ำจิ้มเนี่ยก็อร่อยจริงๆคุณอยากจะอยู่ที่บางนาใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
บ้านอยู่แถวบางนาก็เลยจะลงทุนให้ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะขอเงินลงทุนที่1 ล้านบาทแต่ว่าที่ 35% ค่ะ
โดยส่วนตัวคิดว่าขายออนไลน์ก็ดีครับหมูกรอบก็อร่อยดีครับแต่ก็รู้สึกงงๆที่ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้ทำไมถึงต้องเปิดร้านอาหารนะครับรู้สึกว่ามันเอาเงินตรงนั้นไปเน้นเรื่องออนไลน์อาจจะดีกว่าหรือเปล่า แต่ด้วยความที่หมูกรอบก็อร่อยครับก็เลยจะขอเสนอเหมือนกันนะครับ1 ล้านบาท 35% เท่ากับคุณจริงครับผม